คือลุงทำทีมมา10 กว่าปีมันไม่เคยมีเรื่องอะไรแบบนี้นะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรงครับ สวิต
กล้าสวนไหมกล้าไม่ได้สวนครับน้องกล้าไม่ได้สวนแล้วน้องกล้าก็ขอโทษด้วยน้องกล้าก็ดีนะน้องกล้าก็ดีนะครับก็ขอยังขอโทษด้วยซ้ำอะไรเงี้ยแต่ไกด์พอมันตั้งสติได้มันก็รีบไปขอโทษ รีบไปขอโทษนะครับใช่ครับก็รีบไกด์ก็รีบไปขอโทษพอตั้งสติได้ปุ๊บอะพอพี่บอยตบหน้ามันอะจนมันตั้งสติได้อะ มันก็เลยรีบเดินไปขอโทษนะก็รีบเดินไปยกมือไหว้ขอโทษกล้าไปแบบว่ามันขอโทษจริงๆอะ ประมาณนะครับแต่ที่ผมสงสารที่สุดผมสงสารพี่บอยครับผมสงสารพี่บอยจริงผมสงสารพี่บอยมากเมื่อวาน ตอนแรกผมแค่รู้สึกว่า เรื่องคือไม่คือไอ้เวลาทะเลาะ ต่อยตีกันอะไรอย่างเงี้ยคือผมเห็นกับตาบ่อยหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆหรือเคยเกิดขึ้นกับผมบ้างแต่แค่ว่าผมแบบ ไม่เคยเห็นที่แบบว่าคือแบบพี่บอยเขา ไม่ได้ต่อยกับมึงเลยแต่ว่าเขาร้องไห้ให้มึงอะไรอย่างเงี้ยผมเลยรู้สึกแบบเชี่ยแม่งกระเทือนใจกูสัสๆอะไรอย่างเงี้ยแม่งกระเทือนใจแม่งสะเทือนใจผมเหี้ยๆใช่ครับพี่บอยร้องไห้จริงครับพี่บอยเขาแค่รู้สึกว่าเขาเสียใจที่แบบว่า ถ้าเขาไวกว่านี้หน่อยซึ่งผมดูแล้วต่อให้เป็นอาจารย์หยงชุนเนี่ยแม่งก็ไวจนรับหมัดไม่ทันเหมือนกัน เพราะว่ามันเหมือนอารมณ์แบบคนนั่งเผลออยู่อะเข้าใจครับว่าคนนั่งเผลอปะคนนั่งเผลอแล้วมันเกิดปุ๊บขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็เข้าใจ ผมก็ซึ่งผมบอกว่าพี่บอยว่ามันไม่ได้ผิดที่พี่มันไม่ได้ผิดที่พี่เลยเพราะว่า แต่พี่เขาเสียใจไงที่แบบเฮียแบบไอ้เฮียแม่งเขาไม่สามารถห้ามให้น้องแม่งแบบว่า ไอ้นี่กันได้หรือเวลาแบบมากันอย่างเงี้ยแล้วเขาอยู่ด้วยแล้วแม่งแบบน้องแม่งตีกันนะแล้วเจอพี่บอยร้องไห้แบบโอ้โหไอ้สัตว์เอ้ยพากูจะร้องไห้ตามอีก บิวจนกูรู้สึกว่าเชี่ยแม่งเฮ้ยรู้สึกกูเริ่มอินแล้วกูเริ่มแบบตอนแรกผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ยอ๋อต่อยกันไกด์ขอโทษก็ก็จบแต่แค่ว่าผมก็ สงสารในก้ามันเสร็จปุ๊บพี่บอยร้องไห้โอ้ยสัตว์เอ้ยเอากูแล้วเล่นกูแล้วไง กูเครียดกว่าเดิมอีกโอ้โหพี่บอยร้องไห้ไอ้สัตว์เอ้ย
แต่ทางมิดมีการคุยกันแล้วฮะกับคีรอสพี่แว่นฮะบอยไม่รู้ฮิสโคเซีย นะฮะ สรุปออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ เมื่อวานมันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวานนะเมื่อวานก็คน เห็นเยอะนะฮะ พี่เดาว่าบอยรู้สึก แบกรับภาระอะไรเยอะ มองตาก็รู้แหละคือพี่ก็รู้ว่า position ที่บอยอยู่หรือว่า position ที่ พี่อยู่เนี่ยบางทีเราแบกอะไรเยอะเกินไปเราก็ไม่อยากทำหรอก จากสิ่งที่เราทำแล้วเราทำแล้วรู้สึกแบบเรา feeling แบบเรามีความสุขอะไรเงี้ย แต่พอมันรู้สึกว่ามันแบกเยอะเกินไป เป็นความหวังของคนรอบข้างเกินไปมันก็ทำให้ความสนุกนั้นน่ะมันเริ่มค่อยๆจืดจางหายไป นะฮะ คือตอนนี้พี่ก็ได้คุยกับคีรอสกับบอยไปแล้วแต่ยังไม่ได้คุยกับฮอน ถ้ามีอัปเดตอะไรอ่ะบอกพี่ด้วย ว่า จะเป็นอย่างนี้แล้วนะพี่อะไรเงี้ย ซิปมาก็ได้น้อง เดี๋ยวเคลียร์ประเด็นไกด์แล้วกันเพราะว่าท้ายสุดไม่ถ้าไม่รู้จักจากปากลุงก็ต้องรู้จากปากคนอื่นอยู่ดีเพราะว่าเรื่องมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืน เรื่องเกิดขึ้นหลัง จากจบไอ้ร้านที่ Twitch นะฮะ ลุงกลับก่อน ลุงไม่ได้ไปต่อ นะเรื่องมันเกิดที่งานวันเกิดคุณยุ่นนะฮะ ลุงเอาสั้นๆแล้วกันนะ ลุงไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ถ้าเล่าละเอียดมันผิดแน่ๆนะเอาเป็นว่า คู่กรณี เมากันไหมก็เมาแหละฮะแต่แบบบางทีลุงมองว่าการโต้เถียงกัน การทะเลาะโต้เถียงกันในอินเกมเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ มันเถียงกันอยู่แล้วอะ ขึ้นได้โมโหได้เป็นปกติแต่ไม่ต้องถึงขั้นกับลงไม้ลงมือ นะฮะ ไอ้เรื่องโต้เถียงอะมันเถียงกันปกติอะ ใครๆก็เถียงกันแต่สิ่งที่ management ของทีมแล้วก็ บอย คีรอสแล้วก็พี่รับไม่ได้พี่เพิ่งรู้ก่อนหน้านี้ไม่นานนะ ก็คือการลงไม้ลงมือกันกับเพื่อน กับน้อง ซึ่ง มันไม่ใช่วิสัยของ คนที่มีการศึกษา คนที่คิดได้ มันไม่ใช่วิสัยของ คนที่มี คุณวุฒิ มากพอที่จะเป็นตัวอย่าง ของคนรุ่นใหม่ ทุกคนที่ส่วนมากนะ ส่วนมากที่อยู่ในบิสตรีมเมอร์ทุกคนเป็น Public Figure หมด เป็นคนบุคคลสาธารณะคุณจะทำอะไรมันจะมีเด็กจำไปทำต่ออยู่แล้ว คุณจะทำมุมดี กลางๆหรือว่าทำไม่ดีพูดจาไพเราะ หยาบคาย มันมีคนเอาไปพูดเลียนแบบหรือว่าทำอยู่แล้ว แฟร์ๆครับลูกผู้ชายทำแล้วก็ต้องยอมรับผิดซึ่งน้องเขายอมรับไปละ ผม เอาไว้เป็นข้อคิดแล้วกันนะว่าเราต้องใช้ชีวิต อย่าใช้ชีวิตอยู่บนความประมาทนะฮะ ก็แปลว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนะฮะมันน่าจะเป็นเหตุการณ์ ใหญ่สำหรับชีวิตของน้องสวิตแล้วกันนะฮะ
ใช่ครับก็มันโดนมาหนักแหละครับพี่เล่าเหตุการณ์ได้ไหมเหตุการณ์เป็นอย่างนี้อ่ะผมเล่าเหตุการณ์ให้ฟังด้วยความที่ว่าผมนั่งอยู่ใกล้ใกล้เหี้ยๆใกล้สัสสัส คือ ringside ถ้าเกิดเรียกแบบว่าแบบนักมวยเขาเรียกว่า ringside สี่เหลี่ยมเป็นอย่างนี้ครับสมมติว่าเรามาสี่เหลี่ยมนี่กูนั่งติดขอบเวทีเลยแบบว่าต่อยกันเหงื่อกระเด็นต้องโดนกูอ่ะคือกูถ้าเกิดเป็นสนามมวยกูต้องโดนเหงื่อนักมวยบ้างอ่ะคือ ringside สัสสัส ringside เหี้ยๆ อันนี้คือมุมที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ ที่ผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับที่ผมอยู่ในเหตุการณ์แล้วก็เป็นมุมของฝั่งผมที่อยู่กับไกด์นะครับคือตอนนั้นเนี่ยที่นั่งมันเป็น4คนเรียงกัน4คนเรียงกันอย่างนี้ มีอันนี้ผม ก้า พี่บอย ไกด์ สี่คนนั่งเรียงกันอย่างนี้เรียงเป็นหน้ากระดานนะครับเรียงเป็นหน้ากระดานแล้วลงเหมือนหันหน้ามาคุยกันอะแบบเรียงก็นั่งหันหน้าคุยกันผมนั่งข้างก้าก้านั่งข้างพี่บอยพี่บอยนั่งข้างไกด์ไกด์นั่งริมฝั่งโน้นผมนั่งริมฝั่งนี้แล้วก็คุยกันนะครับ คือด้วยความที่ว่าวันนั้นเนี่ยนั่งคุยกันเรานั่งคุยกัน3กลุ่ม แล้วนั่งคุยกัน3กลุ่มคือกลุ่มตอนนั้นคือ พี่จินก็คุยกับอีกฝั่งหนึ่งอยู่เขาก็คุยธุระเรื่องของเขาอีกกลุ่มหนึ่งใช่ไหมเสร็จปุ๊บพี่สวนก็นั่งอยู่ข้างผมผมก็คุยกับพี่สวนอยู่กึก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 เสร็จปุ๊บซ้ายมือผมก็จะเป็นก้าคุยกับไกด์แล้วก็พี่บอยคุยกันอยู่กึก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 อะไรอย่างเงี้ยก็คุยกันอยู่เป็น3กลุ่มเป็น3กลุ่มนั่งคุยกันซึ่งเสียงแม่งตีกันนี่เฮียพี่จินพูดมาเฮ้ยไอ้เฮียตรงนี้มันไม่ค่อยโอเคนะพี่สวนเฮ้ยแบงค์มึง เป็นไงมึงเนี่ยมึง กลับกี่โมงแล้วเรา รีบกลับป่ะใช่ไกด์ฝั่งนู้นโอ้โหมันไม่ใช่แบบเนี้ยผมว่ามันไม่โอเคเสียงตีกันเฮี้ยๆด้วยความที่ว่าตอนนั้นเสียงมันตีกันมากคือ3กลุ่มมันคุยพร้อมกันไงมันคุยกันตึ๊ดๆเสียงมันตีกันคือเอาจริงผมฟังไม่รู้เรื่อง คือผมไม่รู้ว่าจุดเริ่มใครเป็นคนเริ่มคืออันนี้ผมไม่รู้เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันนั่ง3กลุ่มแล้วเสียงตีกันอย่างเฮี้ยตีกันแบบเสียงตีกันสัสๆพี่สวนก็จะคุยกับผมผมก็จะฟังพี่จินพูดจะฟังไอ้ไกด์พูดเสียงแม่งก็ตีกันผุบปักผุบปักผุบปักนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นปุ๊บ เหตุการณ์ดวลหมัดหยงชุนกันก็เริ่มต้นขึ้นนะครับซึ่งมันก็ เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนะเป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดจริงไม่อยากให้เกิดจริงนะครับจอใหญ่จอใหญ่ไม่มันก็เป็นสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดครับแล้วก็หลังจากนั้นมันก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นสิ่งที่ไม่คาดคิดแบบไม่คาดคิดเหี้ยๆผมยังไม่คิดเลยเอาตรงๆผมเป็นเพื่อนมันผมยังไม่คิดว่ามันจะทำเลยเข้าใจบ้างหมายถึงว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจะทำผมไม่คิดว่ามันจะทำจริงๆไม่ไกด์มันคงเจตนาของไกด์อะผมว่ามันคงไม่ได้ห้าวขนาดแบบไอ้เหี้ยเฮ้ยกูแม่งนักเลงต้องต่อยมึงไม่ใช่ผมว่าไม่ใช่อย่างนั้นจริงๆไม่ใช่อย่างนั้นจริงเพราะจากที่ผมสนิทกับไกด์มามันไม่ได้เป็นคนแบบ ต้องแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งถึงจะจบไม่ไกด์ไม่ใช่คนอย่างนั้นไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงครับ ในมุมผมนะไกด์ไม่ใช่คนแบบนั้นครับด้วยความที่ผมรู้จักมัน มันไม่ได้แบบคนแบบเอ้ยเหี้ยเดี๋ยวกูต่อยแม่งพูดไม่ดีไม่ใช่ครับไม่ใช่ มันไม่ใช่คนอย่างนั้นจริงๆครับ แต่แค่ว่าด้วยวันนั้นคือคุยกันเนี่ยอารมณ์แบบคุยกันแบบ อารมณ์เหมือนเถียงกันนึกภาพคำว่าเถียงกันออกไหมครับเถียงกันแต่ละคนก็มีความเข้าใจของตัวเองเช่นสมมติผมเถียงกับไอเทนสมมตินะนี่ผมเหตุการณ์สมมตินะผมจะไม่พูดนะครับว่าสิ่งที่กล้ากับไกด์คุยอะไรกันผมจะไม่พูดแต่แค่ว่าผมจะอธิบายให้ฟังว่าที่เถียงกันน่ะแล้วทำให้ มันโมโหกันแบบปุ้งขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ย คืออารมณ์ feel ประมาณว่าเหมือนผมกับเทน เป็นคนสนิทกัน ไอเทนเป็นน้องผม ผมคุยกับมันปั๊บเฮ้ยเทน ไอ้เหี้ยมึงแม่ง กูว่ามึงแม่งอ่อนว่ะอะไรอย่างเงี้ยแบบแซวเล่นเนี่ยแซวเล่นเอ้ยมึงอ่อนป่ะแล้วไงอ่ะก็ผมแชมป์โลกอ่ะผมก็สวนเดแล้วไงอ่ะถ้าแล้วผมก็แชมป์เหมือนกันอ่ะผมก็แชมป์ลีกก็เถียงกันปุกปักปุกปักแล้วคุยอะไรมึงไม่เคยได้แชมป์ประเทศผมก็แล้วมึงคุยอะไรก็กูไม่ได้แชมป์ประเทศแล้วมึงยังไงอ่ะแล้วก็เถียงกันปุกปักปุกปักปุกปักเถียงกันไปเรื่อยๆแล้วมึงอ้วนป่ะไอ้หน้าเหี้ยมันด่าผมไอ้หัวเถิกกูเปิดเป้ง ประมาณนี้ feel ประมาณนี้นี่คือ feel ประมาณนี้เลยมันแบบว่าทุกอย่างแม่งเร็วจริงเว้ยแม่งเร็วมากเร็วสัสๆแบบขิงมาขิงกลับอ่ะกึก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 ปะปะปุ้งเรียบร้อยสัตว์วันพันแมนประมาณนั้นประมาณนั้นครับประมาณนั้นแต่ผมไม่ ได้เอาเรื่องที่กล้ากับไกด์คุยกันมาพูดแล้วกันนะเพราะว่าไว้เดี๋ยวให้เขาคุยกันเองดีกว่าเพราะว่ามันเป็นมันขิงกันเล่นๆน่ะมันขิงกันเล่นๆแล้วอยู่ดีขิงกันไปขิงกันมา เรียบร้อย <coughs> ไอสัตว์อยู่ดีใช่ครับแล้วพี่บอยนั่งอยู่ตรงกลางเสียงลมอ่ะไม่ตอนแรกคือพี่บอยห้ามแล้วคือตอนไอ้ไกด์ลุกอ่ะคือเริ่มจากตอนแรกนั่งคุยตอนแรกคือนั่งคุยกันดีๆนั่งคุยกันเงียบๆแหละสักพักหนึ่งลุกแล้วไอ้ไกด์เริ่มลุกแล้ว พอไอ้ไกด์เริ่มลุกปุ๊บพี่บอยก็ดันลงแล้วคือพี่บอยดันแล้วพี่บอยก็เอาแขนขึ้นมาดันแล้วปั๊บ คือพอพี่บอยเอาแขนขึ้นมาดันปุ๊บมันกดแขนลงปุ๊บแล้วก็ตุ้มเข้าไปเลยนั่นแหละครับก็เป็นอย่างนั้นนะครับประมาณนั้นเลย ใช่ใช่มันแบบขิงกันไปขิงกันมาแล้วมันก็อย่างนั้นแหละ แล้วก็เลยมีปากเสียงกันแล้วก็ ดันมีการใช้กำลังเกิดขึ้นนะครับ ก็ห้ามหลังจากนั้นพอปุ๊บผมก็รีบห้ามเลยผมก็ห้ามแล้วก็รีบผลักไอ้ไกด์ออกว่าดันไอ้ไกด์ออกไปเลย ผลักไอ้ไกด์ออกไกลๆเลยผมก็ผลักไกด์ออกเลยมันก็นั่นแหละครับก็สติแตกพี่บอยก็เดินไปตบหน้ามันตบหน้ามันให้มันตั้งสติเพราะว่ามันเหมือนคนสติหลุดใช่ใช่เหมือนคนฟิวขาดจริงๆนะแบบคือเหมือนกับคนไม่มีสติพูดอะไรไปคือมันไม่ได้ยินแล้วอ่ะมันแบบคนสติมันสติแตกแล้วอ่ะแบบหงุดหงิดจัดๆแล้วอะไรหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยส่วนหนึ่งมันก็ อาจจะเป็นเพราะว่าเมื่อวานเราก็เมาด้วยส่วนหนึ่งใช่แต่ว่าคือเอาคำว่าเมามาเป็นข้ออ้างไหมมันก็ไม่ได้เอาคำว่าเมาเป็นข้ออ้างนะเพราะว่าเอาจริงมันก็ควรมีสติอันนี้ก็ถูกต้อง ผมก็ไม่ได้ว่าผมก็เลยบอกว่ามึงผิดนะไอ้ไกด์ไอ้เหี้ยมึงไม่ควรทำแบบนี้มึงไม่ควรทำแบบนี้ผมก็เลยบอกว่า พี่บอยก็เลยเดินไปตบหน้ามันตบหน้ามันทีสองทีก็ไม่ได้แรงมากนะแต่ก็ตบอ่ะก็ตบเรียกสติมันแล้วพักนึงพอมีสติปุ๊บก็เลยคุยรู้เรื่องมากขึ้นอะไรเงี้ยก็คุยรู้เรื่องอะไรเงี้ย ผมก็ด่ามันผมก็เลยบอกว่าไอ้ไกด์ผิดผมก็บอกว่าไอ้ไกด์ผิดผมเนี่ยผมบอกว่าเพื่อนโอเคเพื่อนผมผิด ผมก็บอกว่ามันผิดครับมันผิดที่แค่ว่ามันไม่ควรไปทำน้องเฉยๆแค่นั้นเองแต่ผมก็บอกว่า สิ่งที่มันได้รับบทลงโทษอะผมว่ามัน ก็ร้ายแรงมากแล้วอะครับผมว่ามันก็ร้ายแรงมากแล้วจริงแล้วคือเมื่อวานผมก็ไปขอโทษก้าอะไรเงี้ยผมก็ไปขอโทษก้าแทนไกด์คือผมคิดว่าตอนนั้นผมไม่อยากให้ไกด์เข้าไปคุยกับก้าไงเพราะว่ามันไอ้ไกด์มันก็แบบแต่ไกด์มันก็เดินไปยกมือไหว้ขอโทษนะไอ้ไกด์มันก็เดินยกมือไหว้ขอโทษหลังจากตั้งสติได้แล้วเนี่ยไอ้ไกด์เดินยกมือไหว้ขอโทษนะครับเดินไปยกมือไหว้ขอโทษก้าว่าเฮ้ย มันขอโทษมันขอโทษจริงๆที่แบบมันสติหลุดแล้วไปทำอะไรแบบนี้ใส่ก้าอะไรเงี้ย นั่นแหละครับเรื่องทั้งหมดมีประมาณนี้ครับนี่คือมุมของผมที่ผมอยู่กับไกด์นะนี่คือมุมของผมที่ผมอยู่กับไกด์ผมก็บอกในมุมนี้ผมก็บอกว่า ผมไม่ได้เข้าข้างเพื่อนผมว่าเพื่อนผมไม่ผิดไม่ใช่ผมบอกว่าเพื่อนผมผิดแต่แค่ว่าผมก็อยากจะขอโอกาสให้มันบ้างเพราะผมว่าสิ่งที่มันโดนได้รับแล้วว่าผมว่ามันก็ร้ายแรงมากแล้วจริงครับเอาจริงแม่งไม่ต่างจากตกงานเลยนะผมพูดกันตรงๆเพื่อนผมไม่ต่างจากตกงานเลยครับอย่างที่มันเคยบอกอะ ไอ้เหี้ยแล้วถ้ามันออกมันจะเอาไอ้เหี้ยอะไรแดกอะ